ผม NarimiitKung นะฮะ แล้วก็นิ้วไก่นะฮะ แล้วก็ฟิวไก่นะฮะ
ทำไมไกลตลอดเลย
แล้วก็ทุกคนก็เป็นไก่นะฮะ แล้วก็อยู่กับอะไรไม่รู้นะฮะ โอ้ย
เฮ้ยลืมเราได้ไงเนี่ย
แหลก
แล้วก็อยู่กับ
K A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 
อ่ะ X X X อ่ะ
K A K C นะฮะ
วันนี้เรามาเล่น
K A
น่ารัก
กันนะฮะเรามา เล่นวัด
K A A K
โอ้โห
K N เว้ย
บูด
A K
เอเค
เย้ได้หนึ่งตัว
อร่อยอีก
อันนี้คือต้องยิงใช่ไหม
คือ
ยิง
ใช่
ยิงให้เรา
ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
มันเหมือนเกมงานวัดอะ
เกม
เกมงานวัด
อ๋อ
งานวัด
ปลาเป้าใช่ไหม
อ้าว
โอ้ได้ที่สองโอ้โห สุดยอดไปเลย ยิงตัวทองได้ตัวเดียว
โอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้า
ได้ที่สองเลย
แลบ escape คือ
รำคาญของ
โรบิน
อะไรวะเนี่
ค่ามาก
อันนี้ง่ายมากเลยพี่ขวัญ
ยโอ้แหลก
อันนี้ก็แค่ขุดลงเรื่อยๆ ใครถึงล่างสุด
แนะนำ
อ๋อ
ก็
ให้กด 1 2 3กดค้างไว้
นะมันก็ต้องใช้อาวุธตามกำหนดอะ
อ๋อโอ้ยขุดแล้วเหรอแล้วไม่บอก อ้าว อ้าว
เอ้า
โหโหดมากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
กดเลข1 2 3 แล้วก็คลิกซ้ายค้างมาเลย
มันแหลกอะ
โอ้ย
ง่ายสุด
อุ้ยไม้ไม้ไม้หิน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 
หมายต้องใช้ขวาน โอ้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 
ไม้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 ดินดินดินโอ้
โอ้
my god ไปเถอะ
โอ้ my god ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้นี่ โอ้โห Hypixel นี่ไร้ปัญญากับการคิดมินิเกมแล้วนะ
โอ้ my god oh my god
คือไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหม
<laughs>
ให้ผู้เล่นนั่ง
น่าจะใช่
โอ้มันแหลกอะ
ขุดดินขุดไม้
โอ้ my god oh my god oh my god อ้ายยา
เอ อ
เขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
เออ
ไม่รู้ถึง
ตอนนี้
ทำไม
ไหนตอนนี้
ใครนำ
อัวช้าสุดเหรอ
เรายังไม่ถึงไหนเลย
ใครนำไม่รู้ตอนนี้
ไปถึงไหน
คือมันมี mod หนึ่งที่มันโกงได้อันเนี้ย
อ๋อ
mod ที่มัน switching to
แต่ไม่กล้าใส่
ไอ auto switch ไง
เอาตัวชู
เออ auto tune นั่นมันแปลว่าเปลี่ยนเสียง
อุ้ย โอโตทู โอโตทูนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหเขาถึงไหนกันแล้วเนี่ยไม่ถึงไหนเลย
อันนี้ มันเหมือนใช้ไหวพริบนะครับ เป็นมินิเกมที่ใช้ไหวพริบในการกดปุ่ม1 2 3มันเป็นสุดยอดมากเขาลงไปแล้วเหรอวะนั่นน่ะ
แฮร์รี่เดอะเค
What the fuck
ใช่
เอ้ยที่สองไอ้ยที่เท่าไหร่
โอ้โหแหลกสัตว์
สี่
ที่สองครับที่สองแล้วนิวที่สอง
ที่สี่ ที่สี่อยู่ข้างล่างสุดแล้ว
อะไร ยอด
อาจจะ
อะไร RPG 16
โอ G
ยังทำไม่เสร็จเลยก็เด้งเลยนี่ทำอะไรอ่ะ
ยิงคนอื่นด้วยหมู
ฮะ
โอ้โห
คนอื่นด้วยหมู
หมูพ่อมึงดิ
ที่ขวาที่ขวาไปยิง
คลิกขวาโอ้โหปล่อยหมู
เดี๋ยวไม่มีคนฆ่าเลยใช่ไหม
อือหือ อือหือปล่อยหมู Narimiit เอาหมูไป
ไม่ต้องการ
ไปเดียว
เอาหมูไป
เอาหมูไปแดก
เอาหมูไป เอาหมูไปเอออย่า ไม่เอาอ้ายจะตาย
ตั้งค่าเสียงแป๊บ ตั้งค่าเสียงละ
โอ้แหลก
KNQC มันบท
แต่เมื่อกี้พี่ขวัญเดินผ่านไปหรือเปล่า
ทำไมเหรอ
<laughs> เดินผ่านไปแบบไม่สนใจ
เอาผม double kill นะฮะ
เดี๋ยวใช้โปรนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวใช้โปรฆ่ามัน
โอ้ ตาย
double kill ไปเลย
เอาหมูไป เอาหมูไป
โอ้
อู้การดวลระหว่าง NarimiitKung กับนิวกุ้ง
แป๊บนึงนะลอยหลัง
รู้เรื่องเลยครับ
เอาหมูไป
คนดีกว่า
เอาหมูไป
หนึ่งที
ใครก็ไม่รู้
สองทีเรียบร้อย
ลูกไก่ใช้โปรนะฮะ
โอ๊ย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 
ใช้โปรก็โดนนี่
พอพอ
ว้าวว้าวว้าวโหดร้ายมาก
เฮ้ยหมูสามารถชนหมูด้วยกันได้นะไม่โดน damage
อ๋อไม่โดน damage
ถ้ายิงโดนกันไปเกณฑ์
อุ๊อุ๊
โอ้ค้าง
ที่
วัด
นิ้วกุ้งอย่า
ค้าง
โอ้พี่ขวัญฆ่าได้
อู้
เอาหมูไป
หนึ่งตัวแล้วสุดยอดไปเลย
โอ้ยพี่ขวัญสวัสดี
โอ๊ยเสียเสียเสีย
โอ้ยเอะ
My God โอ้ my God ใครมันอยู่ตรงนั้น
My God
โอ้ my god โอ้ my god นี่
My God
ฆ่าจะเป็นแค่ฆ่า
หมูไปเอาหมูไป
นากุ้งสกีมเมอร์
ฆ่าครับ
เออติดเอาหมูไป
โอ้
อืม
เอ้าตายเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ขวัญสวัสดี
โอ้โหโอ้โห
ไอ้นิวมึงฆ่าคนอื่นเป็นบ้างไหมฮะมึงก็ไม่ target ได้ไหม
เออ <laughs>
คนมีต้องเป็น10 กว่าคนแม่งไม่ฆ่าแม่งนั่งฆ่า
ไม่คือ
ค่ะ
หัวแดงนี่แบบหัวแดงชัดเจนอยากฆ่ามากเลย
ค่ะ โอ้ย
วันนี้เราเป็นพิธ
แดงมันี มาก
วันนี้เรามาโฆษณานะฮะ ก็อยู่กับไบด
อู้นิว
PC
ไอ้นิว
นิวนิว
อู้
พีซีสโลเวอร์
อ่ะ
คุณใช้ไบดูอยู่
ตาย
ขวัญฆ่าได้ตายเท่าเราแล้วอ่ะ
เข้าใจไหม
โอ้
จี
โอ้
โอ้โห
โอ้ยอมแพ้อย่างสุด
บอมบาร์ดเมนอันนี้ตบระเบิดนะฮะ
ตาย
อ่ะอันนี้เกมอะไรอ่ะ
อันนี้
ตบระเบิดตบระเบิดตบ
อะไรนะคะ ตบระเบิดเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีระเบิดยิงมาจากไอ้เรือนั่น
เรือไหนวะมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะแล้วก็หลบ
เนี่ยเหรอ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออเดินหลบ
อย่าตกน้ำนะอย่าตกน้ำ
ตกน้ำแล้วตายเหรอ
อย่าตกน้ำอ๋อตกน้ำคือตาย
โดนปลาหมึกกินนะตกน้ำ
ตูม
คนตายแล้วเหรอ
อุ้ยชิ
ยัง
เดี๋ยวพี่ขวัญตาย
ชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์
ก็ยังไม่ตายนะก็ยังอยู่ดีเลยอ่ะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ เบอร์เกอร์โอ้โห
แชมปี้เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
โอ้ยมาแล้ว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 ชีส
โหมันยิงรัวเลยนี่นะ
ไม่เอาไม่กินชีส
โอ้ยตกน้ำ
ไม่เอากินชีส
บ๊ายบายนะ
อ๋อไม่กินชีส
พี่ขวัญก็ตายแล้ว
อู้ตกน้ำ
เออตาย
ตายกันหมด
โอเอ
ไม่เหลือใครเลย
ตายนะ เหลืออยู่สองคนแบบเซียนมากเลย
เออโคตรเซียนอ่ะ โอ้ได้ที่หนึ่งโอ้โหมีหมูบอกจากตัวด้วย
หมูซะด้วยเกมเมื่อกี้นี้หรือเปล่าไม่รู้โอ้
อะไรวะเนี่ย
ไมกราฟ
อันนี้ King of Leader
อ๋ออันนี้ให้ยืนอยู่ในนี้ให้เยอะนานที่สุดอะยืนอยู่ในวงแดง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แล้วเราก็มันจะได้ปลาที่เอาไว้ตีคนอื่นที่เอาตกด้วย
เอาปลามาตบกัน
เออ
อ๋อปลามาตบกันเป็นเกมที่น่ารักมากอ่ะ
ไอ้นิวถ้ามึงตีกูจะ
ไม่ได้ตีเลย
โอ้
ชีวิตกุ้ง
โอ้ my god กูกระเด้งตกเกาะเอ้ยกระตกเกาะ
ชีวิตกุ้ง
ทำไมมันต้องแหลกนะจุดนี้ทำไมนะจุดนี้มันต้อง
กระเด็น ไม่นะไม่นะ
แปะแปะเบะ
ไม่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  no no
โอ้โห
ว่าแต่
ไม่นะไม่นะ
I am Batman
ยืนอยู่ข้างๆไม่มีใครสนใจ
โอ๊ยกระเด็น
ยอดไปเลยนะ
ไม่ฉันจะกลับไปจุดนั้น
โอ้เป็นมินิเกมที่สุดยอดไปเลยโอ้โหไม่เคย
ใช่แล้วใช่แล้ว
คิดก่อนเลยเฟี้ยวมึงทำเหี้ยอะไรของมึงเอาไปเถอะ
<laughs> ไอเดียที่ดีนะอันเนี้ย
ไม่นะไม่นะโอ้โหเด่นไกลด้วยนะ
ที่สามเฮ้ยที่สาม
เดี๋ยวมึงตีมั่วเลยใช่ไหมเนี่ย
คือออกนอกกรอบมันจะสกอร์ขึ้นเหรอ
ที่สองที่
ไม่ขึ้นไงก็ต้องอยู่ในกรอบไง
โอ้เชี่ย
โอ้ my god
อู้ปิวไปนู่นเลย
มันตีคนอื่นไม่เป็นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ้วกุ้ง ตีไม่ทันอ่ะ
อุ้ยเด่น
ลิมิตก็ได้อู้กระเด็น
โอ้ ปิวไกล
คือเมื่อกี้เต็มตาเลยคนอื่นตีกระเด็นมา
ใครได้อ่ะ
ฮอตเลด
หาพี่ขวัญพี่ขวัญตีกลับมาที่ตรงกลางขอบคุณนะฮะ
อ๋อ
โอ้ติดพื้นด้านล่างอ่ะ
โอ้
ตีกับตรงกลาง
อันนี้ทำอะไรอะคะ
แข่งม้า
มันติดที่พื้น
การเรา
เอ้ยเฮ้ยรอด้วยดิ
ขวัญขี่ม้าเป็นใช่ไหม
ไอ้ให้แหลก
ใช่ไงโอบดีพี่ขวัญ
ขี่เป็นไหมเออนั่นไง
ตกอยู่ในสถานการณ์นักการเดียวกันโอชิบหายกูกระโดดออกนอกแบบ
นั่นไง ไปแหลกไปแหลก
โดดลงน้ำแมปได้เลยเหรอ
ไม่คือที่ถามไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเราขี่ไม่เป็น
เขาขี่ไม่เป็นไหม
มันเบี้ยว
ยอมยอยอ
มันทางลัดใช่ไหมนิว
เฮ้ย
ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นได้แล้ว
ยอยอยองู
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวอยู่ที่โลเลยนะฮะตอน
เป็นการขี่ม้าที่แบบว่า
มันเป็นอะไรที่แหลกมากเลยนะฮะอัพคลิปไป
แอดเวนอ้าว อันนี้คือทางตันใช่ไหม
พี่ขวัญครับ
แล้วใครให้อัดคลิปแล้วไปทำอะไรตรงนั้นน้ำมัน
สวัสดี
สวัสด
เดินแข่งกันีดิ
โอ้โห
กระโดดข้ามตรงนี้ก็ได้
เอ๊ะแลบสองฮะ
ไปทางไหนต่อ
มันน่าจะมีแบบว่าอะไรเต่าแดงเอาไว้ปาใส่คนอื่นที่อยู่ข้างหน้าบ้าง
มันไม่ใช่มาริโอคลาส
แบบว่ามี bullet bill อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เกินไปกันดี
เฮ้ย
กูวิ่ง
เราหลงทางเปล่าวะ ถูกทางเหรอ
คนลงทาง
พี่ขวัญนะอยู่ด้านหลังพี่เฟล
เดี๋ยวก่อนเหมือนวิ่งเป็นวงกลมยังไงไม่รู้เมื่อกี้
เออเดี๋ยวงงแป๊บหลี่งทางหรือเปล่า
ขวัญก็พ ขวัญชนะปิกาจู
โอ้ทางลัดไม่ช่วยเลย
You have captured lap 1 of 3 พ่อมึง
ทางลัดช่วยอะไรเลย
กูเจอทางแล้วกูก็งง
ฮู้ฮู้ฮู้ฮู
กูโดนน็อกรอบแล้วเนี่ยไอที่หนึ่งแม่งเพิ่งแซงกูไปแมปเลย
้ อ๋อ
ตอนนี้อ
มันอ้อมใช่ไหม
ยู่ที่หก
ไม่รู้ว่าผมตามที่หนึ่งไปก่อนแล้วกัน
ซึ่งนามิกุ้งตามหลังมาที่ห้าแล้ว
ใครดีใครได้ได้เสียละ
เอาจะ ตกใจ
เกมนี้ไม่สนที่หกที่หกที่ห้า ไม่สนอยู่อย่างเดียวที่หนึ่งสองสาม
เกมนี้แหลกจริง
พี่ขวัญโดนน็อกรอบแล้วโดยนิวกุ้ง
ๆอ๋อ
พี่โดนที่หนึ่งน็อกรอบไปแล้วอะ
น่าสงสาร
เนี่ยแม่งเข้ารอบแล้ว
มีคนเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ย
โอ้ my god
แม่งเร็วครับม้าเร็วครับ
มันไม่ใช่เร็วหรอกไอ้ที่เร็วอะเร็วอะไรรู้ไหมเร็วอะเน็
แหลกเน็ต
อะไร
ตมันเร็ว
อันนี้ขี่หมู
อ๋อเน็ตเร็ว
โอ้
ตีกัน
เออขี่หมูตีกันไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าเออแบบไร้ปัญญาในการคิดมินิเกมหรอ
หมูมันจะเดินเองหรือเปล่า
เฮ้ยมันก็โอเคนะเอ้ย
ไอ้
ทำไมหมูฟ้าวะ
พ่อ
เฮ้ยพี่ขวัญทำอะไรไม่พี่ขวัญอย่า
ทำร้ายไงลูก ทำร้ายไงลูกเอ้ยทำคนอื่นก็ได้
เดี๋ยวอันนี้มันอะไรวะเนี่ย
อ้ อย่า
อ๋อเป็นวูโอเค
นิ้วกุ้งอย่า
ใส่ texture disco แล้วหมื่นเดี๋ยวขอใส่เชด
อะไร
นิวนี่แม่งฆ่าทุกคนที่เป็นเพื่อนกันอ่ะ
ลอง shader นะ
ยังไม่ได้ฆ่าเลยยังไม่ฆ่าใคร
อ้าวจริงเหรอ
มันจะฆ่าทุกคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วมัน
เอ้ยไม่ใช่
จะฆ่าคนอื่นทีหลังเชื่อไหม
ใช่ที่ไหนมันอยู่ในข้อ
ทุกครั้งเลยเล่นมิสเตอร์เกมทีไรมันไม่ตายเพราะอะไรตายเพราะไอ้นิวนี่แหละ
ตาย
อยู่ๆก็เปิดคิวออร่าตี
ตายมาป้า
นะลองเล่นลองเปิด shader เล่นดู
ไม่เข้าใจนะพี่ขวัญเราได้เห็นไหมมันกำลังพยายามจะฆ่าพี่ขวัญเมื่อกี้
เออเสียง
ใช่
ใช่เห็น โอ้พี่ขวัญอยู่รอดได้ไงพี่ขวัญอย่าแบบหนีไปเรื่อยไม่ต้องตีมัน
อย่า อย่า
ไม่ทันละ
อ่ะตาย
โอ้แต่อย่างน้อยก็เฟียวก็ตายคนแรกกันนะ
ไม่ทันอ่ะเนาะ
เดทแมทแล้วอะ
โดยใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แตกเป็นพลุเลยอะนะโอ้ตอนนี้นิวคุงนะเหลือนิวกุ้งนะ
แปะ
กับใครอีกสองคน
อู้
แตกเป็นชิ้นเลย
แบะไปแล้วฮะ
ที่สาม
นะฮะ
ที่สามในหนึ่งดาว
น้อยเราก็ชนะ
แบะไปแล้วนะฮะ
หนึ่งดาว
ได้โมเวอร์
โอ้ตัดหญ้า
เฮ้ยไอเกมนี้เกมได้ที่หนึ่งตลอด
อันนี้กดเมาส์ซ้ายใช่ปะ
ไม่เคยแพ้ใคร
เกมนี้คืออะไรอะคะตัดยังไงอะคะ
บังคับวัวตัดหญ้าเดินไปแล้ววัวมันจะกินหญ้าเอง
อ๋อโอเค
มีเกมไม่เคยแพ้ใครนะ
วัวจ๋ากินหญ้ากินหญ้า
เล็มหญ้าเล็มหญ้าทีวี
โอ้โห โหดมาก
เล็มหญ้า
เต็มหญ้าหน่อยลูก
พี่อาร์มก็รู้แล้วนะว่านิวไม่เคยแพ้ใครในเกมเนี้ยนะ
โอ้คนไทยนะคนไทยแพ้เกมนี้มันไม่ได้นะคนไทยเขาอยู่กับวัวมานับนานล้านปี
อยู่นานเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องห้ามแพ้ไม่ได้
รู้สึกว่าจะเป็นควาย ไม่ใช่วัว
ต้องแพ้ไม่ได้
อย่าพูดเลยกูก็จะแพ้แหละ
วัวน่าจะเป็นคนอื่น
แพ้ยังได้เลย
ใครมา
สองที่สามละ
ข้าวตัดหญ้า
โอ้ยพี่ฟิลอย่าแซงดินี่มินิเกมผมอย่าแซง
แล้วก็ โอ้มันเก็ตหนีไปแล้วอันนึง
อย่าแซงพี่ฟิลอย่าได้คิดแซงคิดแซง
ไม่นะไม่นะไม่นะ
ไหนใครก็เมื่อกี้ใครพูดนะว่ามินิเกมที่คนไทยไม่เคยแพ้
วัวจะไม่กินเร็วกว่า
พี่ขวัญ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 อาจจะไม่ใช่คนไทย
เขาอาจจะเป็นคนไทยก็ได้
อ่ะ
เอาไป
เราอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้เราอาจเป็น
แอก
ต่างชาติแล้วเราไม่
เราอาจจะเป็นต่าง
ต่างดาว
รู้ตัว
ชาติเหรอใช่เหรอ
อย่างเช่นเฟี้ยวเนี่ยเป็นลาวผสมพม่าอย่างเงี้ย
โอ้ได้ที่เท่าไหร่เนี่ยได้ที่ห้าโอ้
โอ้
เวิร์กช็อปฮะ
เฮ้ยอันนี้ถนัด
เวิร์กช็อป ครับเร็ว ครับเร็ว
นี่อะไรเหรอ
ครับเหมือนรายการเชฟกระทะเหล็ก
มันให้เราหาวัตถุดิบแล้วมาคราฟอะ
เชฟกระทะเหล็กอ่ะตามที่มันบอกอ่ะอันนี้ครับธนูก็
โอ้โห
ได้ไม้
ไปต่อยไม้มาไปต่อยได้มาเงี้ย
จะต่อยไดมอนด์มันทำไม
โอ้ค้างเมื่อกี้
I need to the club that I know what we need I need well next อะไรอ่ะ
พี่มิกเอ้ย พี่ขวัญก็ไปหาวัตถุดิบมาแล้วก็มาผัด
งงแป๊กงมแป๊บเอ้ยไม่งงแป๊บ
ต่อยที่ของบนชั้นอะ
ต่อยของอันไหนก็ได้ตะจำมันก็เขียนวิธีคราฟอยู่
ได้ละอันแรก
ได้แล้วเหมือนกัน
ยังไม่ได้แรกเลย
ต่อไปทอง
มันเหมือนรายการเชฟกระทะเหล็กใน Minecraft เลย มันนั่งหาของแล้วทำเป็นของเนี่ยแล้วเอาไปให้คุณชื่ออะไรไม่รู้อะจำไม่ได้
NPC
ใช่เรียกว่าบ๊อบ
คาโก้คาโล
ฮะ ทาโร่อะ
ทาโร่
ฮัลโหล
ลูกเอ็มลูกอม ทำไมมันสามกันเร็วจังเลย
ดูกู
มึงใช้อะไรครับ
ไม่ พี่งงอยู่ว่าพี่ต้องคราฟอะไร
ครับมันจะเขียนออกกระดานออกเลย
จะมีกระดานให้
กระดานเหรอ
ที่มันเป็น item frame
ไอ้สติ๊ก
อ๋อเป็นกระดานที่เป็นไอ้นั่นอะนะ
ขวัญได้อันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ พี่ขวัญได้อันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้ดิ
ได้ไปแต้ม
งงแป๊บ
เอาจะเอาเหล็กดิบมาครับเนี่ยนะ
ไอ้นิวครับไอ
อ๋องั้น แสดงว่ามันต้องการคราฟธนูใช่ไหม
เองเหล็ก เอาเด็กดิบมาครับคิดได้ไง เอาไอ้
ก็พี่ขวัญก็ไปหาอะไรในชั้นมาแล้วก็ต่อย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 รอบเดียวมันก็แตกละ
ในชั้น
เออแถวแถวแถวนั้นแหละ
แล้วไงได้ของอ้าว
อ๋อ
แล้วไงได้ทองอ้าว
ได้ทองแล้วกู
ชิคเก้นลิง
โอ้โห
โอเคจบ
โอ้โห
อ๋ออันนี้บิน
เราจะเปิด shader มองไม่เห็น
ก็
กด back to game
แฟปปี้เบิร์ด
โอ้โห
โอเค
Flappy Bird เออ
น่ารักอ่ะ
เข้ารูนะฮะทุกคนเข้ารู
บินไปไหนอ่ะ
บินเข้าวง
อ๋อเข้ารูเหรอ
เอ้ย
กดชิปเพื่อ
แล้วมันจะบินกูไปไหน
ชิปลง
ตาไปขึ้น
ก็เหมือนบินใน Minecraft อะ
เชฟชิปเพื่อลงใช่ไหมอ้อยไปไหนเนี่ย
โอ้บินว่าวไม่เข้า
ไก่ไม่เข้าวะ
เอาไม่เข้าอีกแล้ว โอ้ my god
เฟลอะ
ลองกดวิ่งดิหรือ control ก็ได้ control
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าเยสได้แล้วหนึ่งอันไกลไกลไกล
เดี๋ยวจะให้มันลงไงวะ เอากดชิปกดชิป
มันลงก็กด shift ไง
ชิปชิป
เหมือนบินใน Minecraft อะ
มันคงไม่เก็บกด shift แล้วออกมาจากไกล
โอเคโอเคโอเคอ้า อ้าไกลไกลไกลไม่เข้า
โอ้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 ชนวงชนวง
ไกลไกลเข้าไปเออ
เฮ้ยผมเล่นไม่เก่งนะ
แหม เล่นไม่เก่งนะ
ดู
นำทุกคนฮะ
ดูครูไหม
นำตรงไหนนี่
รู้สึกว่าไอ้นิวก็อยู่ข้างหน้ากูนิดเดียว
ก็นำทีมเราไง
อ๋อพี่อามไอ้วงนี้มันเพิ่มความเร็วไม่ใช่อะไรหรอกมันเราต้องไปถึงเส้นชัยก่อน
เอ้ยไกลไกลไกล เออไม่เลยอ่ะ
ฮะอะไร
เลยเป็นไรปะ
แบบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อันนี้มันเป็นวงเพิ่มความเร็วเฉย
ทำไมเฟียทำ
ได้หนึ่งดาว
อุ้ย
อ่ะจ
จบเกมละ
ได้70 คอย
บเกมแล้วเหรอ
ไปปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้หนึ่งหนุกกว่าง่ายกว่าเยอะ
ไม่รู้ดู iPad ดู iPad UK ต่อ
โอ้ my god
iPad UK
ก็จริงนะ
ปะ
โอเคล็อบบี้ไหน
เราไปไหนอีก
อ๋ออยู่ล็อบบี้เดียวกันนี่หว่า นั่น NarimiitKung
ล็อบบี้ไหน ไปล็อบบี้7
เดี๋ยว
ก็ตอนนี้อยู่ล็อบบี้สี่ทุกคนเลย
เอา เอาเอา
<laughs> จะเป็น NarimiitKung โดนทิ้ง
อะไรของมึงเนี่ยคีย์เพี้ยนมากเลยเฟียมันต้อง
เฮ้ย
เราจะร้องทำไม
ลองให้นิว
ไม่ต้อง
แปะ
ลองให้นิว
ไปต่าง
มา 2-2 1
เรียกคนเลยนะ
2-1
สองขีด
2-1
เข้าไปเลย
หนึ่ง
เข้าไปละ
ไปกัน เข้ามาหมดละ
เรียกคนยัง
เรียกแล้ว
เรียกแล้วเห็นไหมมีคนเข้ามาต้องคนหนึ่ง
โอ้
ใครมาแล้ว
จบโบรเฮ้ยดูมันใส่เสื้อแอปเปิล
เออแหลก
แอป
บักแอปเปิล
Apple
เคยดูคลิปอันนั้นไหมบักแอปเปิลในบักส้ม
เคยเคยเคย
บักส้ม
บักแอปเปิลบักส้ม
แอปเปิล
โอ้มันแหลกอะวิ่งไม่
โอ้ย
พี่ขวัญมันจะกินเกี่ยวกับอะไรบอกที
ใคร
You are all เกิด
เฟี้ยวมันเห็นมึงเป็น
Your girl skin
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เออเขาเห็นเธอเป็นผู้หญิงอะเฟีย
แงะ iPad 2K อีกแล้ว
แพท
iPad มาแล้ว
แบบ อ้าวคนนี้มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วเหรอ
Why you again
เออ
กูควรจะถามมึงมากกว่าว่า why you
Why you again
ไม่ต้องมาถามกูเลย จะเล่นลีกเหรอโอเคเฟี้ยว เอา
จ้าจ้ากูจะเล่นดีกูจะเล่นลีด
แล้วแป๊บนะเขาไปเอาชาลิซาร์ดมาก่อนไม่ใช่ละ
แต่ว่าเอาวาวิกแป๊บ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอาฟิลโอ้มินิเกมนี้
อันนี้ Survive the Falling อ๋อมินิเกมนี้
อ๋อ เออ
อันนี้คือ
มันคือมินิ
เอ๊ะ
ถ้า
เกม
อะไรเหรอ
พี่เจอแบบเหมือนว่าไอ้บล็อก snow ไอ้บล็อกพูดไอ้บล็อกไม้เนี่ยให้ยืนอยู่ด้านใต้มันอ่ะ
เนี่ยให้อยู่ใต้นี้ไว้ใต้
พี่ให้ยืนอยู่ด้านใต้ฮะกูอ่านมาตั้งนานละ
แล้วไม่อธิบายนานให้เลย หมายถึง
อ๋อ
อยู่ไว้ด้านใต้
อธิบาย
ก็คือเหมือนว่าให้หลบไอ้ก้อนหิมะเนี่ยไม่งั้น
จะอธิบายนานครับ
อ๋อ
พี่อาจจะตายละ
ตบหิมะ
เนี่ยต่อไปเว็บต่อไปละ
หลบก้อนหิมะไม่งั้นจะตายนิ้วกุ้งอยู่ด้วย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 
จะโดนหัวตายแต่ว่าถ้าหลบไม่ดีก็ตายด้วยนะ
ป้าโดนหัวตาย อนาถ
ขยับเข้ามาหน่อยก็ได้พี่ขวัญ
อ๋อ
แบบออกข่าวสลดเด็กเด็กโดนหิมะตรงหัวใส่ตาย
Build snowman
ใช่ใช่ใช่เอ้ยอย่าอย่าอย่า
แต่ ถ้าเป็นลูกเห็บนี่ก็ว่าไปอย่าง
น่าจะเป็นลูกเห็บนะ
ทิปง่ายๆพี่ขวัญมองขึ้นไปบนกระดานให้มันตรงกัน
ก็นั่นแหละเอ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
แต่ตอนนี้กระตุก
โหมาอยู่กันหมด
กระตุก แต่ก็รอด
รอดรอดรอด วะ
เฮ้ย
จะแหลบอยู่ใกล้ๆเลย ยามขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
เฮ้ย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 
ยาม
อุ้ยทัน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 รอดรอด
อาคุณได้ไปจากเราแล้วตื้อดื้อดื้อ
คือกูแหลกเข้าใจไหมนี่
เฮ้ย
อุ้ยคน
เมื่อกี้กระตุกแต่หลบทัน
มึงกระตุกแต่เมื่อกี้มึงบอกผมว่าสลับอยู่ใกล้ๆตอนนั้นมึงยังอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวตาย
อ้าว
มึงของกูยังอยู่อันเก่าอยู่เลย
อยู่อยู่อยู่มันไม้มันแตกมันตกใส่หัวเว้ย
ของเก่าหรือเปล่าไม้
อุ้ยรอด
มันแหลกเข้าใจไหม
ใช่ไม้เก่า
เน็ตเรากาก อุ้ยรอดอ่ะเฟี้ยวเพิ่งวิ่งไปบา
ฟิวฟิวระวังนะเฟี้ยว
ริเคดอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย
โหตอนนี้ทุกคนมาหลบอยู่บล็อกเดียวกันฮะโหเปลี่ยนบล็อกฮะเปลี่ยนบล็อกฮะต้องเปลี่ยนแล้วฮะตอนนี้ฮะเปลี่ยนแล้วฮะโห
โอ้
อู้
เปลี่ยนแล้วอู้ตายครับนิวกุ้งไปแล้วฮะ
ดูไก่ตายแล้วนะฮะ
เกมมินิเกมที่ถนัดที่สุดตายทั้งนั้น
โอ้
ฟิลลี่นะครับตอนนี้เหลือฟิลลี่กับ
เหลือเฟี้ยวมันรอดได้ยังไง
ใครสักคนหนึ่งนะครับ
ไม่น่ารอดแล้วเฟี้ยว
พี่ฟิลเวฟ14 อีก
อ้าวรอด
ตายฮะ
เอามาได้ยังไง
รอดเฮ้ย เยส
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โหโหโห
โห โอ้โห
อธิบายดีนะ NarimiitKung
เคมแอดมาอ๋ออันนี้คือวิ่งวิ่งยึดดินแดนนะฮะรักษาดินแดน
เดี๋ยวติด
โอ้โห
ดูเฟี้ยวเฟี้ยวมันพูดนะ
ก็เหมือนว่าไอ
ไปได้ดีมากอะคือแบบว่าถ้าคุณกรรมการเนี่ยกูคงให้มึงศูนย์แล้วล่ะ
ให้มันคลิกขวาหรือคลิกข้าง
คลิกขวาที่ไอ้นี่แล้วมัน
ที่ขวา
คลิกครั้งเดียวเหรอ
จะเหมือนยึดพื้นที่อะครับ คือคุณแหลกนะ
คลิกขวาตรงไหนอ่ะ ทำไมไม่เห็นติดเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่ทันเอ้ย
เอ้ยทำไมของผมไม่ติดอ่ะ
พี่ขวัญต้องอยู่สีเดียวกันแล้วก็สีที่เป็นของพี่
แล้วพี่อยู่ตรงไหนวะ
ไม่เฟี้ยว
พี่พี่สีฟ้าพี่ต่อแล้วกันผมต่อ
พี่สีฟ้าป่ะ
น่าจะ
เออขอบคุณนะ
เกือบเมื่อกี้
พี่ก็วิ่งไปซะอืม
ต้องติดกันกับบล็อกเก่า ที่
อ๋อต้องติดกับบล็อกเก่าด้วยใช่ป่ะ เฮ้ยพี่ก็วิ่งตีตายเลย
ไอ้นิวแม่งก็ชอบเงี้ย กันแม่งหมดทุกที่
ไม่นะฉันเริ่มช้ากว่าทุกคนนะ
นี่ขนาดการนั่งเยอะช้าเลยเนี่ย
ร้องไห้
เร็ว3 2 1เร็วเร็วกูได้ที่สองไม่
เย็ด
ไอ้นิวไก่
พี่โหล
แอนนิวออกจากเซิร์ฟ
เกิน
เอออ๋ออันนี้เกี่ยวเบ็ดหมู
ครับ
เออตกหมู
เกี่ยวไปตกหมู
นะ เดี๋ยวเป็ดหมู
ให้เข้าช่องเถอะ
ก็รู้อยู่แล้วเกมภาษาไทยกูดี
แล้วหมูจะอยู่ในน้ำเหรอ
เขาเรียกการกินไก่ในน้ำ
นั่น อันนี้ตอบคำถามพี่ขวัญได้ยัง
โอ้ยไม่ก้อนหมูอยู่อย่างนี้เลยเหรอเราจะตกได้ไหมเนี่ยโอ้มานี่ มานี่อย่ามาเล่นดิ
ทำไมหมูมันเดินไปหาสี
ขวัญบอกมึงจะ
เออ
ขาว
นั่นแหละดีแล้วเดินหากูนี่แหละ
โอ้
เนี่ยมันฆ่าแล้วไม่เก็บนะ
นิวพูดว่าหมูมาหาสีขาวใช่ไหมกูไม่เห็นมันมามันเดินหนีกูว่าก่อนเนี่ย
มันอยู่ติดขอบเห็นไหม
โอ้ โอ้
มันไม่ได้ลงแล้วที่
I love you
ไอคนนั้นมันได้5แล้วไอแพดยูเคน่ะ
ตก
โอ้ได้ 1
อ้าวอ้าว ดันหมูไปให้คนอื่นเฉยตกไปเลย
มันดันยังไงให้มันเข้ากับที่ปล่องตรงเนี้ย
ดึง ดึง
ดึงยังไงวะ ดึงให้เข้าหาตัวเราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็สมมุติเราดึงแล้วเราก็ถอยหลังแล้วก็เราก็ดึงเลย
คือหมูมันจะออกไปทาง
อ๋อเออได้ละหนึ่งตัว เย
ย้อดสุดยอดเลยพี่ขวัญเพื่อนกัน
เป็นเทคนิควิเศษ
เย้ รู้สึกดีโอ้ยโอ้ยตกไม่ได้แล้ว
พูดกับ
นี่
ได้กี่ตัวเนี่ย
ได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวเหมือนกัน
เท่านั้นเลย
พี่เฟล
ลงมาซะดีๆทำไม
โอ้ยเกือบลงแล้วอ่ะเมื่อกี้ อันนี้
เมื่อกี้กู
เราต้องลงแล้ว
แย่งต่อหน้าเลย
นี่
เอเล่คง เต็มหน้าเลย
โอ้ยได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละมึงเนี่ย
โอ้ได้ที่สาม
โอเค
Yeah อ่ะ โอ้ shit
โอ้นี่แข่งเรือ
ว้า
แข่งเรือ
ว้าชอบเลยเนี่ยถนัดเลยแข่งเรือไปทางไหนวะ
ไปทางนี้
ลงไป
อย่า
อ๋อ
เรื่อยๆ
โดนไม้
ลงทางนี้เหรอ
อย่าโดน
อย่า
โอเค
ไอ้ท่อน
โดนไม้
ระวังโดนระวังโดนอะไรนะ
ซุงหรือท่อนไม้วะ
โอ้ยโอ้ยแมปไม่โหลด อ๋อ
มันเพิ่งเริ่มเองของคุณ
เออ ตาย
อะไร
พยายามทำแต้มให้เราน้อยที่สุดอะ
ไปไปไป อือตาย
ใครแต้มน้อยที่สุดถือว่าชนะหรือไม่ก็ใครถึงเส้นชัยก่อน
อ๋อก็คืออย่าไปชน
ใครถึงเส้นชัยก่อน
โอ้ตาย
ใช่ไหม
ชนะ
ก็ดูแต้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเปลี่ยนทางอย่างนี้ดิเปลี่ยนทางอย่างนี้กูตายดิ
แน่นอน แน่นอนที่สุด
โหดร้ายมาก เปิดทาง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 
เอ้า
ที่สอง
เร็ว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 เปิดทาง
ได้4ดาว you have คูณ4
อันนี้อะไร Kill Animal อ๋ออันนี้ฆ่าสัตว์
อ่า
คัสซัส
นะฮะแพ้แล้วพาสัตว์นะฮะ
โอ้ my god
อย่าไปตีตัวที่มันลบ point นะสัตว์ที่ตัว
อืม
อันนี้
ลบ
อันที่มีแต่ point โอ้โหลบ point เต็มเลยอะ
อ๋อต้องคือ one point ถึงจะตีได้ฮะ
ว่าตัวไหนก็ตีได้หมดอะยกเว้นที่มันเขียนที่เป็นชื่อสีแดงอะห้ามตีเพราะมันจะลบคะแนน
โอ้โหลบพอยแม่งเต็มไปหมดเลย
แนะนำตีวัวก็ดี
โอเค
ตีวัวดี
ตีหมู
ตีหมูก็ยังดี
ตีหมูตีหมู
แต่ตีไก่นี่อย่าเลย
อย่าไปตีไก่ อย่าไปตีไก่นะฮะตีไก่
อุ้ยเกือบตีลบ point
อือ
หันไปหาพี่ขวัญหันไปหาวัว
อือ อือ
เอ้ยเผื่อตีลบพอย
เอ้ย
อีกนะ
ดำโดนลบไป เผลอเนี่ย
ทำไมนากุ้งได้เยอะจัง
เผลอนี่ก็คือลบหมดเลยป่ะหรือลบแค่ point เดียว
เดี๋ยวนะปกติวัวมัน5 point ทำไมมี3 point หลงมาเลย
ไม่รู้
สงสัยใส่ผิด อุ้ยใครแย่งตีอ่ะต่อหน้าต่อตา ไปบอ
มีมันอยู่ yes ได้วัว3ตัวติดกันเลย
อุ้ย NarimiitKung แตกเป๊ะแตกเป๊ะ
เฮ้ย ไอยาโหด
ไอ้ยา
มันได้6ดาวไม่เป็นไร
ไอยา
ทำอะไรได้
โอแทมเบอริน
โอ้แทมเบอรินเหยียบสีกระโดดบนสีขาวได้เยอะ
อ๋อ Catch Enemy Coin อ๋ออันนี้คือกระโดดรับเหรียญ
มันไม่ต้องกระโดดหรอกมันยืนมันก็เด้งแล้ว เก็บเหรียญนะเก็บเหรียญให้เยอะที่สุด
อุ้ย
เก็บเหรียญหรือเก็บบล็อก
เอาหัวไปชน
เก็บเหรียญหรือเก็บบล็อกกันแน่
คือ
เออเก็บบล็อก
โอ้ค้างเมื่อกี้
มันเรียกว่าคอยเข้าใจไหมเขาเลยใช้คำว่าเหรียญ
ชัด อ้าว
โอ้ได้
เฮ้ยเขาก็เด็นออกนอก map อ่ะ
ฮะ
เขาก็เด็นออกนอก map อ่ะ
แล้วกลับมาไหม
กลับไงอ่ะ
อ่ะอย่าบอกมันกลับไม่ได้
เนี่ยเขาอยู่นอก map เห็นไหมเนี่ยโผล่มองมามองมา
โอ้ได้10
ฮัลโหล เขาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ขวัญลงมาทำอะไร
เขาจะเข้าไปยังไงอ่ะเขาก็เดินออกมาข้างนอกกัน น่าสงสาร อ้าวอยู่ๆมันก็ออกมายังไงไม่รู้
ออกไปไงวะนะช่าง
ไม่รู้
รอไปเถอะ
โถโถ
อะไร
เหมือนจะช่วยได้ ช่างเถอะด้วย
<laughs> พี่ขวัญลองกระโดดลงไปข้างล่าง
ตายแป๊บ เอือโอเค
กลับมายัง
กลับมาแล้วแต่เมื่อกี้กระโดดสูงเกินไป
นะ บอกช้าไปลืมบอก
เย่เบช
โถโถโถบอกเร็วกว่านี้ก็ได้นะ โอ้โห FilllykungCH ได้ที่หนึ่งนะฮะ NarimiitKung ได้ที่สอง
เอ้ยอันนี้ ชิบหาย
โอ้อันนี้ชอบแต่ว่าไม่มี
นิวนะฮะ
ออร่าช่วยไม่ได้
ไอ้นิว
นิวเล่นไว้เยอะกับพี่นะฮะกับไอ้ดาคา
รู้เลย
นี่ทำอะไรอ่ะ
โดนะฮะ
<laughs>
โอ้ อันนี้ต่อยค้างคาวต่อยค้างคาวครับ
อันนี้ทำอะไรอ่ะฆ่าค้างคาวเหรอ
ต่อยต่อย
พยายามต่อยค้างคาวให้ได้เยอะที่สุดเหมือน
เอาให้เยอะ
ไม่ก็ฉันไม่อยากฆ่าแก
จับอะไรนะไอ้ตู้ที่มันจะแบบมีบอลโฟมแล้วก็ปล่อยอ่ะ
อ๋อโอ้ยเสียงมันน่ากลัวมาก
อันนี้ว่ายิ่งกว่านั้นอีกเอาไปเอา
งานของ
ไอ้
ไม่ต้อง
ไอ้ฉันตีซะดีๆอะเนาะ
ใครได้แปะแปะ
แปะ
เอาเอา
แปะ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 
มึงเห็นไหมกูได้แค่กี่ตัวนี่ คือการเล็
double jump ได้นะลืมบอก
งของกูนี่มันแบบว่าสุดยอดไปเลย
เฮ้ยโบนัสแป๊ด
โบนัสแป๊ดคืออะไร
ได้แล้ว
โบนัสแป๊ดโบนัสแป๊ด
โบนัส โบนัส
โดนัทแป๊ด
โบนัส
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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีหน่อย
ขอกด
ทัชมี
นัก ตัว
หมดเวลาแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วนะฮะ หมดเวลาแล้วนะฮะ เฮ้ย
อย่างที่สามอยู่นะฮะ
โอเคโนได้ไงวะ
ทำไมรู้สึกคนมันมีเหลืออยู่ แค่ 6 คน
Don't take a bath in lava
เอ้ย
พาครัว พาครัวอย่าตกลาวาไง
อ๋อเขาบอกให้พี่ตกลงไปพี่ฟิว
ตกลาวาเฉย
<laughs> เฮ้ยพี่ขวัญพูดว่าเชอรี่เหรอ
ฮะ
พูดใหม่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เชอรี่
อ๋อลองพูดเชอรี่ใหม่ดิ
เฮ้ย เชอรี่
เอาแบบเน้นๆ
เชอรี่ แม่ใครหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
หนูขอโทษค่ะคุณแม่ค่ะ
<laughs>
หนูขอโทษค่ะ
พี่ขวัญเกือบถูกแต่มันไม่ใช่แม่ใครนะแต่ว่ามัน
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ แฟนใคร
โอเค
เป็นแฟนเฟียวอะนะ
<laughs>
<laughs> ตายทันที
โอ้ย
โอ้ my god ตัวอับไฟ
คือจะบอกคนที่อยู่ในนี้มันมีอยู่แค่6
วันตัวใคร
คนเองไม่ใช่เหรอรวมพวกเรา
เออ
ได้นิดตายแล้ว
3
แมว
กูเสียอะไรเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่า
พี่ฟิลให้บอกไหม
ขี่รถ
ให้ขี่ ใช่ไหม
แล้วก็ยิงธนูใส่สีของเราอ่ะ
อ๋อ
อย่างเช่นสีเหลือง
สีส้ม
ยิงของคนอื่นก็ได้นะแต่เป็นการสกัด
ยิงของคนอื่นแต่ ใช่เหรอ
สกัดไม่ให้คนอื่นมันยิง เรายิงก่อน
อ๋อแต่มันก็ไม่ช่วยให้เราเร็วขึ้น
อ๋อ ทำไมผมไปช้าอย่างเงี้ย
เพราะว่าถ้ายิงไม่โดนมันก็จะไปโดนถ้า
ผมไม่
มาแล้ว
ยิงโดนอ่ะมันจะไปเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวนากุ้งแซงเป็นเพื่อนอะไรแล้วใครมันยิงสีแดงหมดเลย
เฮ้ย ทำไมยิงธนูกากขนาดนี้
ยิงไม่โดนยิงแต่สีแดงว่ะ
ธนูทำไมมันเบี้ยวเบี้ยววะ
กูรู้แล้วใครยิง
โอ้ให้ตายเถอะโรบิวเข้าไปถึงไหน
ให้ตายเถอะ
โรบินสัน
<laughs> ไปยิงสีอื่นทำไมวะ
ไอ้ก็ที่สอง
จบฮะจบฮะ
ทั้งที่อยู่ข้างหลังพี่อาร์มเลยนะ
ได้ที่สาม
ไม่ควรจะได้ที่3
โอ้โหได้ที่โหลไม่เคยคุย
ดี ที่ได้เต
โอ้
โค้ดเกม
โอเคนะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด
ได้ที่โหลไม่เคยคุย
Subscribe โอ้โห700 คอยเลยเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดดูช่องคนอื่นอย่างเช่นช่องพี่
กดไลค์ ไลค์
ช่องนิวด้วยอย่าลืมนิวน้อย
ขวัญช่องเปียวนะฮะ แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวนิ
ก็
ใคร
วเดี๋ยวมึงมาเคลียร์กับกู
หมดแล้วนะฮะ ไม่ต้องลืมไปเถอะอันนั้น่นะลืมไปเลยไม่ต้องจำ
ไม ต้องเก็บไม่ต้องเก็บชีวิตมันก่อนเดี๋ยวต้องมาเคลียร์กับกูก่อน
นะแล้วก็
เออนั่นแหละถูกต้อง
อ๋อใช่หลังเซเว่นใช่ไหมอ๋อใช่โอเคโอเค
รอเคอร์ฟิวอีกรอบหลังเซเว่น
อ่ะเซเว่น
โอเคนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ <laughs> ลืมใครไปหรือเปล่าวะ
ลืมเรา
ไม่ใช่อีกคนนึง
เราอยู่ไหนวะ
ลืมอีกคนนึงที่เขาหายไป
อ๋อ
อ๋อ
เออลืมด้วย
แล้ว โอเคนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> สวัสดีค่ะ
ตัดคลิปละ